สวัสดีทุกคนนะครับคือผมชื่อนายธรรมพรนะฮะหรือชื่อเล่นชื่อดาวคือหลายคนอาจจะถามว่าการแสดงของผมคืออะไร การแสดงของผมเป็นเพลง ที่ผมแต่งขึ้นมาจากความคิดเห็นจากน้ำจิตน้ำใจของผมที่มีต่อ EEP
จะให้เขาดูไหมนี่
เกี่ยวกับ EEP ผมอยากให้ทุกคนได้รับชมและรับฟังกัน ครับ
ครับแป๊บหนึ่งนะครับ
ตั้งแต่เราสอบเข้า EEP ได้มาก็รู้สึกตื่นเต้นดีใจเป็นหนักหนาเพราะ EEP เป็นเหมือนแหล่งเรียนรู้เกินตา เราเข้ามาก็คิดว่าคงโอเค เข้ามาใหม่ๆโอ้โหมันมีวิธี เข้าค่ายเตรียมความพร้อมค่ายนั่งทำที่รุ่นพี่เลี้ยงข้าวเราเนื้อย่างเกาหลีสุขใจจริงหนอเราเป็นครอบครัวเดียวกัน เปิดประตูเข้าห้องโอ้โหโคตรดีโปรเจคเตอร์พร้อมฉายเสร็จสับเร็วสีคอมมีไมค์มีโต๊ะมีเก้าอี้เครื่องฟอกอากาศก็มีล็อกเกอร์ครบครันกระดานสีเขียว เป็นสมาธิสั้น ตบไว้พื้นสมาธิสั้น เอามา มา มามามา กระดานสีเขียวดูมีเทคโนโลยีเป็นนวัตกรรมที่นำเข้าจากเกาหลีพอเรามองมามันช่างดู classy พอลองใช้ไปดีๆก็เริ่มจะหงุดหงิดขึ้นมา เวลาจะเขียนหมึกเดี๋ยวมาเดี๋ยวหมดเขียนไปค่อยๆจาง เอาเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้ ไม่ต้องร้องซ้ำเลย กระดานสีเขียวดูมีเทคโนโลยีเป็นนวัตกรรมนำเข้าจากเกาหลี เรามองมามันช่างดู classy พอลองใช้ไปดีๆก็จะหงุดหงิดขึ้นมา เวลาเขียนเดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็หมดเขียนไปค่อยๆจางนักเรียนแสนสลดคุณครูก็โมโหทั้งทุบทั้งกดคนข้างนอกได้ยินนึกว่าเจาะถนนกัน คุณครูบางคนก็ใช้ภูมิปัญญาบ้างในบ้านคือเหมือนกับว่าทีวีพังก็เอามือตบ มันไม่ออกก็ทุบมัน ทุบให้มันแตกไปข้างหนึ่ง นะฮะก็ผมพูดถึงเรื่องต่างๆที่มันอยู่ในห้อง คอมที่ตั้งอยู่หน้ากระดานเอาไว้หาเอาไว้เขียนเอาไว้อ่านเสือกมานั่งเล่นเฟซเล่นกันจนบานข้าวก็ไม่ทานบ้านก็ไม่กลับกัน คือบางคนเนี่ยคืออาจจะอย่างผมเนี่ยออกไปจากห้องเรียนเร็วคือเลิกปุ๊บก็เก็บของออกไปปั๊บแต่ว่าผมจะต้องกลับมาเช็คที่ห้อง คือเป็นหัวหน้าห้องที่ดี พอก็จะกลับมาเช็คดูห้องก็ประมาณ 6:30 ก็ยังเห็นมันนั่งเล่นเทปอยู่ ก็บ้านก็ไม่กลับกันต่อไปนะจะพูดถึงเรื่องล็อกเกอร์ ล็อกเกอร์บางคนเต็มมากกว่าล็อกเกอร์ สมุดเสื้อผ้ากางเกงในตัวเบ้อเร่อบางคนพกกับข้าวยัดใส่เลยเธอแต่กูถามจริงๆทำไมมึงไม่กินพอนานวันเข้าก็เริ่มเน่าเริ่มบูดเชื้อราเริ่มงอกพอกเต็มสองตู้ ถ้ามึงยังปล่อยให้เป็นแบบนี้อยู่กูว่ามึงควรเปิดฟาร์มเลี้ยงหนูไปเลย คือ ลาแม่งงอกจนเอาไปสกัดเป็นเพนิซิลลินได้เลย อะไรนะจ๊ะ มีความรู้ใช่กูไปค้น Google นะ ต่อไปนะครับเชิญนักร้องกิตติมศักดิ์ของเรา ร้อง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  ร้องเองก็ได้ ครับ Wonderland ใครได้มาอยู่ก็สุขใจสุดแสนแต่มีหนูตาย3 ตัวอยู่ในแอร์ แฮ่แฮ่ มันตอนนั้นไปประชุมอยู่ห้องวรเดชคือตอนนั้นมันเขาก็เรียกช่างแอร์มาซ่อมกันคุณครูจินตนาก็พูด เดี๋ยวมาซ่อมแอร์นะแต่ตอนนั้นก็เห็นหนูตาย3 ตัวอยู่ในแอร์ตรงนั้น คือเห็นเป็นเรื่องปกติไปแล้วเหรอ คือนั่งฟังแบบเอ้า เอาแล้วห้องกูมันมีไหม แล้วที่กูสูดอากาศเข้าไปมันมีมอยเจอไรเซอร์ของหนูอยู่ไหม นะฮะ การเรียนของเรานั้นหลักสูตรเข้มข้น วิทย์คณิตอังกฤษเนี่ยเรียนกันจนล้นแต่คะแนนออกมาแสนน่าฉงน เราทุกคนก็หนักใจกันเหลือเกินเวลาเราเรียน1 ชั่วโมงต่อ1อย่าง ทดเวลาเข้ามาตอนครูเดินทางทดเข้ามาอีกกว่านักเรียนจะพร้อมต่าง ได้เรียนจริงๆนี่แทบจะไม่ได้เรียนเวลาเราเรียนบางคนตั้งใจเรียนบางคนนอนหลับเล่นโน้ตบุ๊กนั่งเรียนบางคนก็ร้องโวกเวกโวยวายวนเวียนคนที่เรียนจริงๆมีอยู่ไม่กี่คน EEP we are so smart คนที่เข้ามาได้มีแต่คนฉลาดยกเว้นมันเองที่ค่อนข้างอุบาท ไป ไล่ เราพูดถึงเรื่องการเรียนไปแล้วต่อไปเราจะพูดถึงเรื่องการสอนบ้าง คุณครูของเราก็ดีคุณภาพใช่ทักษะการสอนสอนดีสอนเข้าใจหน้าตาก็ดีสวยหล่อใช้ได้คุณครูของเรานั้นเก่งกันทุกคน ก็ ทำไม คือถ้าพูดตรงๆก็คือตอนนี้ก็จะอยู่ใน EEP ได้ไหมก็ยังไม่รู้เลย คุณครูจินเปรียบผมเหมือนกับเป็นรากฐานของ EEP เฮ้ยตอนแรกฟังแบบโอ้โหมันเหมือนเราสำคัญน่ะ เราเป็นฐานของ EEP มันถามว่าด้านไหนด้านการเรียน ว่าอะไรว่าอยากเป็น คุณครูที่เก่งๆมีคนหนึ่งนะฮะ รู้สึกว่าจะเก่งที่สุดในหมวดภาษาอังกฤษ คุณครูวรรณภาที่ปรึกษาสุดคิ้วเรียนกันแบบไม่เครียดเรียนกันแบบชิลๆครูทำอะไรก็ทำแบบโลดพลิ้วนักเรียน happy เข้าใจทุกบทเรียน Hi morning dear good student แล้วค่อยกินตอนสุดท้าย Hi morning dear good student ครูบินเอานันมาให้ยูทำเป็นทายซิเรื่องอะไร เรื่องเล่นนี่แต่จริงๆแล้วครูชอบมิกกี้เมาส์นะเธอ เฮ้ย ได้สิได้สิ ต่อ อุ๊ย no time ครูต้องไปแล้วล่ะต้องไป take medicine ตอนเที่ยงนะจ๊ะแล้วก็ have for lunch ที่ canteen ด้วยค่ะต้องไปสอนตึก5คุณพลอย the dog เหลือเกิน แกเป็นครูที่เก่งจริงๆแต่ละคำก็มีศัพท์แทรกมาบางทีพูดก็ when you down ที่ไปเรื่องที่ไปได้บอกกีตาร์แบบก็ครูก็โอเค แย่ good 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 ผมฟังไม่รู้เรื่อง ครูคนต่อไปเป็นครูที่ ลำบากใจที่จะแต่งเหมือนกัน คุณครูอัชราเรา เย้ คุณครูอัชราเรานี่แสนน่ารักอยู่หน้าโรงเรียนชอบยิ้มแย้มตอนพักเราก็อยากเข้าไปช่วยถือของให้หายหนักแต่ทำไมเข้าโรงเรียนแล้วแกหักมุม ตอนนั้นก็เดินเข้ามาจากหน้าโรงเรียนก็แกก็เดินสวนออกไปเราเห็นเราก็มากับเพื่อนเราก็เฮ้ยมึงครูอ่าน มึงทักดิไม่มึงเลยทัก เฮ้ยมึงไม่ต้องทักดิเฮ้ยมึงต้องทักครูเฮ้ยทักเลยทักเลยครูครับสวัสดีครับ คือแทนที่จะรู้สึกดีนะแทนที่จะรู้สึกขนลุกขนพอง รู้สึก ปวดเลยจริงๆมาดูตอนอยู่ในโรงเรียนบ้าง นั่งอยู่ใต้ตึกแกเดินมาจากตึกหน้า หน้าตาเคร่งเครียดเหมือนเพิ่งเสียบอลมาเราเข้าไปทักแกก็แค่พยักหน้าคุณครูอัชราที่หน้าโรงเรียนอยู่ไหน เวลาครูสอนก็สอนแบบอินดี้ถ้าไม่ใช่เวลาไหนก็เรื่องของฉันสิถ้าเธอไม่พอใจ ก็เชิญมา เป็นเรื่องของฉันสิถ้าเธอไม่พอใจก็เชิญเธอมาตีธุระฉันก็มีเยอะแยะให้ทำเอ้าวันนี้เอาเรียนกันถึงเรื่องไหน เอ้าเตรียมโจทย์ถามได้ถ้าไม่เข้าใจ ขึ้นหัวข้อบนกระดานอย่างว่องไวครูต้องรีบสอนเดี๋ยวจะไม่ทันการ เธอรู้ไหมทำไมครูถึงรีบสอน งานครูเยอะแยะไม่ได้หลับไม่ได้นอนธุระก็เข้ามาไม่หยุดไม่หย่อน ของเธอนั้นครูยังไม่ตรวจเลย เราเป็นเกียรติมากันแน่นอน สะใจใช่ไหม พยายามจะไม่มองถึงครูด้านหลัง เอาใหม่ เธอรู้ไหมทำไมครูถึงรีบสอน งานครูเยอะแยะไม่ได้หลับไม่ได้นอนทุกระก็เข้ามาไม่หยุดไม่หย่อนการบ้านของเธอครูยังไม่ได้ตรวจเลย อ้าว ครูบอก ลืมตก ร้องผิด มองก็ร้องผิด นี่ครูต้องวิ่งไปที่วิชาการวิ่งกลับมาอีกที่การเงินการงานแล้วต้องรีบเซ็นชื่อส่งฝ่ายบริหารเฮ้ยเมื่อไหร่เนาะครูจะเกษียณสักที เธอรู้ไหมว่าครูนี่เหนื่อยแค่ไหน งานก็ต้องตรวจให้คะแนนเธอไปสอนห้องนั้นห้องนี้มันก็ไม่ค่อยเข้าใจ ยังไม่ทันไรครูก็ต้องวิ่งกลับมาอ้าวกี่โมงแล้วเหลืออีก5 นาทีอ้าวมาเริ่มเรียนกันแล้วอ่ะทีนี้ ภายในเวลาต้องจบเรื่องการเคลื่อนที่แกสอนเสร็จ5 นาทีโคตรมหัศจรรย์ แม้กระทั่งครูฝรั่งของเรา คุณครูอันทรสอนได้สอนเอาสอนจนกระทั่งนักเรียนเริ่มเมา ที่สอนสอนมาเราฟังไม่เข้าใจ Okay, my class, I give some work to you. They write for next year, yeah, you have to do. It's all about 10 point, don't feeling a blue. Please send me as soon as you can. คุณเคยไหมที่อยู่ในห้องเรียนแล้วล้อแก อันเต้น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 คริสต์มาสนี้จะซื้อหวีให้นะ อันตันคริสต์มาสเดี๋ยวซื้อหวีให้หวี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  What is he? What is he? อ๋อ I will give I have some present for you มีของขวัญให้เด้ออ๋อ thank you, thank you, you are good student มากๆเลย คือมันไม่รู้ แต่คือทุกคนล้อๆกันเนี่ยเคยคิดไหมว่า แกพูดไทยเป็น เราด่าไปเอ้ย แอนเต้นแอนเต้นแอนเต้นหัวนี่ไปทำโซลาร์เซลล์ได้เลย What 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 คืออ้าปากก็ฟังเข้าใจแต่ what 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 แล้วพอในใจอีหามเลย กูฟังมึงออกเด้อ มึงอย่าเผลอเด้อ เคยคิดไหม นะฮะ คือต่อไปมันเป็นบุคคลที่ ไม่ควรเอ่ยชื่อจริงๆหมอดูไผ่ไก่ โพสต์ของผมใน EEP เป็นโพสต์ที่ผมคิดว่ากูมันฮอตมากเลย 60 กว่าไลค์คือตอนแรกกะจะเอา10 กว่าไลค์เล็กๆ ก็ ชีวิตก็ไม่เหลืออะไรแล้ว เป็นบุญของเรามีผู้นำตึกดีเยี่ยม คุณครูจินตนาทำงานตระเตรียมแถมยังใจดี ไม่โหดไม่เหี้ยม active รักตึกดูแลใส่ใจ ตอนเช้าเข้ามาเช็คตึกดูแล น้อยไม่ใช่อยู่ไหนน้อยมาสายแน่แน่ใบไม้ขยะก็ลงเกลือนเต็มแพ ถ้าทำแบบนี้ก็ชิบหายกันพอดี ชีวิตผมไม่เหลืออะไรแล้ว จะขอฆ่าตัวตายด้วยเพลงนี้ ร้องถึงไหนแล้ว โอ้ย ตอนเช้าเข้ามาเช็คตึกดูแล ไม่ใช่อยู่ไหนน้อยมาสายแน่แน่ใบไม้ขยะก็หล่นเกลื่อนเต็มแพถ้าทำแบบนี้ก็ชิบหายกันพอดี แกท่าทางเก่งจัง ก็คือ ครูไม่รู้เหรอว่าผมแอบเก็บรายละเอียดอยู่ เราเป็น EEP เราเป็นไอดอลเขา เราต้องทำให้ดีให้ผู้อื่นมองเราเป็น EEP ต้องไม่อ่อนไม่เน่าเดี๋ยวเขามองเราว่าเฉย นี่นายดาวเธอไปแก้รอหรือยัง การเรียนของเธอถ้าพ่อรู้บ้านพังถ้าจะทำอะไรก็ทำให้รีบให้ระวังเธอหนีเรียนกี่ครั้งครูรู้มากมายนี่นายบูมทำไมเธอถึงสอบตกเกณฑ์เฉลี่ยออกมานี่ครูแทบเวียนหัวมกเธอทำยังไงให้เต็มร้อยได้หก เป็นมุกเป็นมุกเป็นมุก เป็นมุกเป็นมุก ให้เธอไปสอบได้ร้อยอยู่ตึกนี้นี่ให้มันเหมือนอยู่บ้านต้องดูแลรักษาปัดกวาดจัดการเป็น EEP ต้องแข็งแรงเหี้ยมหาญถึงมีแม่บ้านนี่ก็ต้องจำต้องทำหลังล็อกเกอร์นี่ก็เช็ดให้เรียบร้อย ดูให้ดีตามซอกผ้าม่านที่ห้อยตามซอกตามมุมฝุ่นข้างในตามซอกซอยจัดการให้เรียบร้อยเฮ้ยนายชัยมาพอดี นี่นายชัยทำไมเธอถึงมาสายตึกอยู่แบบนี้ใครจะจัดการเหลือให้ตายงานที่ส่งมาเมื่อวานก็ทำมามักง่ายถ้าทำแบบนี้ก็ชิบหายกันพอดี นายชัยเธอทำไมเธอทำแบบนี้ เธอทำแบบนี้ได้ยังไงแล้วทำไมห้องไม่ล็อกไอ้นั่นไปเอาหรือยัง เอา881ส่งมาที่กัน เดี๋ยวใครโทรมา เขามีคนโทรมามีคนโทรมา เราต้องคุยกันขอรับโทรศัพท์ก่อน ฮัลโหลอะไรนะ อีซูซุ1,200,000โอนมาวันไหนตอนนี้แน่นอนโอ้ยขอบคุณค่ะคุณพระคุณคุณค่ะ คุณที่ราคาจะเป็นนะเดี๋ยวออกสูติบัตรให้นะคะ ค่ะเดี๋ยวออกสูติบัตรให้ค่ะ ขอบคุณมากนะสวัสดีค่ะ เอ้านายชัยมาโรงเรียนแล้วเหรอ เอ้ามาไม่พักกันเลยนะเธอเอางานที่ส่งมาเมื่อวานในเยี่ยมยอดเลยเธอ ทำแบบนั้นสิเราเป็น EEP ไปสั้น เดี๋ยวแล้วทำไมครูน่าเครียดครับ ไม่ร้องได้ไหม ไม่เป็นไร โอ้ เดี๋ยวเป็น ท่อนร้อง หยอดหยอด EEP we have so much fun ยามเรียนเราเรียนยามเล่นเราเล่นกันเรียนก็ตั้งใจเรียนที่พูดมาโกหกทั้งนั้น ท่านไปไล่แย่ คือพูดถึงเรื่องร้ายๆแล้วก็มาพูดเรื่องดีๆบ้าง ให้มันอยู่ในตึกนี้ต่อไปได้ ถึงแม้ว่าเราจะเป็นอย่างไร เราเข้ามาได้ก็ต้องดูแลใส่ใจทำให้มันดีเหมือนเป็นบ้านหลังใหญ่และที่เราอาศัยมันก็คือครอบครัว EEP นั่นเป็นเหมือนบ้านเราทำให้มันดีเพราะมันไม่ใช่บ้านเขาเราอยู่กับมันก็ต้องรักต้องเอาเพื่ออนาคตของเรา EEP บาดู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 บา บาดูบาดูบาดู บาบาดูบิดูบาดูบิดาบาบาดูบาดูบิ EEP we are so happy. EEP we are so hungry. EEP we are ปวดฉี่ ลาลาลา EEP we are so happy. EEP we are so hungry. EEP we are โอ้ปวดฉี่ จึงขอจบลงด้วยประการฉะนี้ Thank you. Yo.
สงสัยว่าทำไมเขาต้องนั่งบนบันได นั่นน่ะสิ ทำให้คำตอบเรื่อง